GTA หรือ Grand Theft Auto ที่หลายคนชอบเรียกกันตอนเด็กๆว่านี่คือเกมขโมยรถ ที่เดินทางมายาวนานมากครับถึง 26 ปีแล้ว ตัวเกมทำรายได้แล้วก็ยอดขายถล่มทลายมากเท่าที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยครับ เป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่สำคัญของวงการเกมเลย แถมยังเป็นอีกหนึ่งเกมครับในความทรงจำของทุกคนที่ไม่ว่าคุณจะเป็น gamer ตัวยง ตัวเซียน หรือคนธรรมดาทั่วไป ก็ต้องเคยได้ยินชื่อของเกมนี้กันมาบ้างไม่มากก็น้อยครับ GTA ครับเป็นเกมที่หยิบเอาแนวคิดง่ายๆครับมาต่อยอดจนไม่เหมือนใครเลย พร้อมกับได้สร้างมาตรฐานสำหรับเกม Open World ไว้ แล้วก็ยังมีการพัฒนาอยู่ตลอดเรื่อยมาครับ แถมยังเป็นเกมที่ถูกโจมตีมากที่สุดแล้วจากเหล่าสื่อแล้วก็สังคมว่านี่เป็นเกมที่ทำให้เกิดอาชญากรรมต่างๆ มากที่สุดเลย จากความบังเอิญสู่ความยิ่งใหญ่ครับ เกมที่หลายคนรักและสื่อสังคมรังเกียจมากที่สุดเลย วันนี้ TGS History ครับจะขอพาให้ทุกคนไปรู้จักกับ Grand Theft Auto ครับ ย้อนกลับไปครับในปี 1995 ครับ ทีมพัฒนาเกม DMA Design ที่มีผลงานเกมออกวางจำหน่ายมาตั้งแต่ยุค 80 ครับ ได้เริ่มต้นโปรเจกต์เกมใหม่ขึ้นครับ ที่มีชื่อว่า Race and Chase เกมนี้หยิบเอาแนวคิดง่ายๆครับของการขับรถไล่ล่ากัน ระหว่างตำรวจกับผู้ร้าย ที่ตลอดการพัฒนาเกิดปัญหาขึ้นหลายอย่างมากๆนะครับ นับเป็นความทะเยอทะยานของทีมผู้สร้างเป็นอย่างมากนะฮะ ทั้ง engine ของเกมที่มีปัญหาแล้วก็บั๊กอยู่ตลอดการพัฒนาเลย และตัวเกมมันก็รู้สึกว่าไม่มีความสนุกเอาเสียเลยครับ ถ้าหากเอาไปเปรียบเทียบกับเกมขับรถแนวเดียวกันในยุคนั้นครับ แต่สิ่งหนึ่งครับที่เกม Race and Chase ครับทำได้ดีกว่าเลยก็คือการที่ตัวเกมครับมันสร้างฉากรายละเอียดต่างๆ ออกมาได้เป็นอย่างดีนะ แล้วก็มีเหล่า NPC ชาวเมืองอยู่ตามสถานที่ต่างๆ จนทำให้เรารู้สึกเลยว่าเฮ้ยเหมือนกับว่ามันเนี่ยเป็นเกมจำลองการขับรถมากกว่าครับ ที่จะเป็นเกมแอคชั่นไล่ล่ากันแบบไอเดียที่เคยคิดเอาไว้ตอนต้น ในปีเดียวกันครับแดนและแซมฮาวเซอร์สองพี่น้องผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของ GTA ในขณะที่พวกเขาครับกำลังทำงานอยู่ที่ BMG Interactive ครับได้บังเอิญอยู่ดีก็ไปพบเจอกับทีม DMA Design พร้อมกับ demo ของเกม Race and Chase ครับที่อยู่ระหว่างการพัฒนาเกมนั้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยโอ้โหมีปัญหาหลายอย่างมาก และดูไม่น่าสนุกเลย แต่กลับไปเข้าตาของแดนแล้วก็แซมฮาวเซอร์เข้าอย่างจังเลยฮะ เขาจึงได้ทำการทำสัญญาในนามของ BMG Interactive ครับ ร่วมกับ DMA Design พร้อมที่จะช่วยเหลือในส่วนของการพัฒนาและการจัดจำหน่ายเกมอย่างเป็นทางการครับ จนอยู่มาวันหนึ่งครับ ระหว่างการพัฒนาทีมงานครับได้เจอกับบั๊กในเกมที่ทำให้ AI รถตำรวจนะ อยู่ดีๆ เกิดบ้าคลั่งอะไรก็ไม่รู้ครับ ขับรถพุ่งชนผู้เล่นอย่างรุนแรงเลย กลายเป็นความวุ่นวายในเกมซะอย่างนั้น แทนที่จะค่อยๆเข้ามาหาตัวผู้เล่นแบบที่ตั้งใจเอาไว้ ซึ่งสิ่งนี้ครับมันทำให้ทีมงานทุกคนรู้สึกแบบ เฮ้ย โดนว่าชอบขึ้นมาทันทีครับ พวกเขารู้สึกเลยว่านี่แหละนี่แหละครับ คือความสนุกของเกมนี้ แผนการพัฒนาเกมครับได้พลิกจากหน้ามือเป็นหลังคาบ้านทันทีครับ ข้อจำกัดในเกมทุกอย่างถูกเอาออกไปหมด ผู้เล่นสามารถขับรถชนชาวเมืองได้อย่างอิสระ แล้วก็ลงจากรถไปขโมยรถใครก็ได้ รถคันใหม่ยิ่งดี จากแนวคิดของเกมที่เกี่ยวกับตำรวจ และก็ผู้ร้ายกลายเป็นเกมที่เกี่ยวกับผู้ร้ายและตำรวจแทน พร้อมกับได้มีการเปลี่ยนชื่อเกมครับเป็น Grand Theft Auto ครับ
Grand Theft Auto.
Grand Theft Auto ครับหรือว่า GTA เป็นเกมที่แปลกใหม่มากๆนะในยุคนั้นนะครับตัวเกมได้นำเสนอฉากให้เราเล่นทั้งหมด 6 ฉากภายในเกม ที่จะประกอบไปด้วยเมืองใหญ่ทั้งหมดเลย ที่อ้างอิงมาจากของจริงในสหรัฐอเมริกานะครับเป็น 3 เมืองที่เรารู้จักกันดีเลย อย่าง Liberty City นะครับที่อ้างอิงมาจาก New York City San Andreas ครับอ้างอิงมาจาก San Francisco แล้วก็ Vice City ที่เราคุ้นเคยกันดีกับ Miami นั่นเองนะครับ Grand Theft Auto ภาคแรกครับได้นำเสนอผ่านกราฟิกที่ค่อนข้างเก่านะฮะแล้วก็ตกยุคมากๆในปีนั้น มันถูกวางจำหน่ายในขณะที่เกมอย่าง Golden Eye 007 Tomb Raider Super Mario 64 หรือพูดง่ายๆว่ามันคือยุคที่วงการเกมครับเริ่มหันมาใช้กราฟิกแบบ 3D กันหมดแล้ว แต่ GTA ครับยังคงใช้กราฟิกแบบ 2D อยู่ครับที่มีมุมมองจากด้านบนที่ไม่ค่อยทำให้ผู้เล่นรู้สึกว่าโอ้ยอินกับมันสักเท่าไหร่ แต่อย่างไรก็ตามครับหลังจากที่ตัวเกมถูกวางจำหน่ายไป มันได้รับเสียงวิจารณ์ที่ค่อนข้างดีครับในแง่ของความแปลกใหม่ที่ตัวเกมนำเสนอของความอิสระ มอบให้กับผู้เล่นทุกคนเลย แบบที่ไม่เคยมีเกมไหนทำได้มาก่อนครับแล้วก็ทำยอดขายไปมากกว่า 1 ล้านชุดครับในปี 1998 นะฮะพร้อมกับการที่ตัวเกมโดนแบนด้วย <laughs> ในประเทศต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเยอรมันฝรั่งเศส แล้วก็บราซิลนะครับโอ้ประเทศใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ ด้วยเหตุผลที่ว่าตัวเกมนั้นมีความรุนแรงมากเกินไปครับโหไม่น่าเชื่อ มาภาคแรกโดนแบนซะแล้วอะ หลังจากที่เกมครับถูกวางขายไปได้ไม่นานครับ Take-Two Interactive บริษัทผู้ประกอบการธุรกิจเกมรายใหญ่ ก็ได้เข้ามาซื้อ BMG Interactive ครับทำให้แซมและก็แดนเฮาเซอร์พร้อมกับสมาชิกทีมคนอื่นๆใน DMA Design เนี่ยถูกดึงตัวไปให้ก่อตั้งบริษัทที่ชื่อว่า Rockstar Games ครับเป็นบริษัทที่ดูแลกิจการแล้วก็การจัดจำหน่ายของเกมภายใต้ Take-Two ซึ่งผลเนี่ยฮะทำให้ทีมงานหลักๆของ DMA Design นั้นเนี่ยหายไป เยอะมากครับ มาจนถึงตอนนี้ครับ เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า Take Two นั้นเนี่ยได้ซื้อ BMG เข้ามา ซึ่งแน่นอนนะครับว่า BMG เนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าของ DMA Design แต่อย่างใดนะครับทำให้ไม่ได้ถูกซื้อเข้ามาด้วย นั่นหมายความว่าตอนนี้ DMA Design จะเรียกว่าถูกทิ้งกลางทางก็ไม่แปลกครับ แต่ความสัมพันธ์ระหว่าง Rockstar Game หรือว่า BMG เก่าเนี่ย แล้วก็ DMA Design ก็ไปกันได้ดีมาตลอดนะครับ และด้วยเหตุผลที่ผมว่ามานี่เองครับทำให้ Grand Theft Auto 2 ได้เริ่มเข้าสู่การพัฒนาขึ้น ภายใต้ทีมงานเดิมครับ ที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือคราวนี้แหละ พวกเขามีงบพัฒนาที่สูงขึ้น ภายใต้การดูแลของ Rockstar Game ครับ Grand Theft Auto 2 ครับ ถูกพัฒนาภายใต้แนวคิดที่ชัดเจนมากๆ วางทิศทางไว้แล้วว่าต้องประมาณเนี้ยตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งครับที่ GTA 2 ได้นำเสนอแตกต่างไปจากเกมภาคอื่นๆครับ ก็คือคราวนี้ตัวเกมจะไม่ได้ใช้ฉากหลังที่อ้างอิงมาจากสถานที่จริง ๆ แล้วครับ แต่เกมได้นำเสนอเมืองที่จินตนาการขึ้นมาใหม่ โดยใช้ชื่อว่า Anywhere USA ครับ ที่เป็นเมืองแนวแนว Retro Metropolis ในโลกอนาคตครับ ในระหว่างการพัฒนา GTA 2 ครับ ทาง Take-Two เนี่ยก็ได้เข้าไปซื้อทีม DMA Design อย่างเป็นทางการครับทำให้องค์กรถูกจับมาปรับระบบการทำงานใหม่หมดเลย ภายใต้การดูแลของ Rockstar Games ครับ ซึ่งนั้นทำให้เกิดปัญหาระหว่างการพัฒนา GTA 2 ขึ้นหลากหลายมาก เนื่องจากทีมงานบางส่วนครับ ได้ถูกดึงไปลองทดลองอะไรใหม่ๆ โดยการสร้างเกม 3D เรียนรู้การทำเกมในยุคใหม่ดูบ้างครับ แล้วก็ทีมงานทุกคนก็ต้องเข้าสู่ระบบองค์กรที่ต้องทำงานพร้อมกับสิ่งที่เรียกว่า deadline เข้ามาครับ และสร้างความกดดันให้กับทีมงาน โอ้ย อย่างใหญ่หลวงอ่ะ ใครก็ไม่ชอบ deadline นั่นแหละ ในที่สุดครับ Grand Theft Auto 2 ก็ออกสู่สายตาชาว gamer ในปี 1999 ครับ ที่ทำยอดขายได้ไม่ดีครับ แล้วก็มีคำวิจารณ์ที่ออกมาไปในทางแง่ลบซะมากกว่า ตัวเกมครับถูกพูดถึงในเรื่องของกราฟิกที่ไม่ได้พัฒนาขึ้นเลย แล้วก็มีรูปแบบการเล่นที่ไม่แตกต่างจากภาคแรกเท่าไหร่ครับทำให้รู้สึกเหมือนกับว่า เฮ้ย มันก็เป็นเพียงแค่แบบส่วนเสริมของเกมภาคแรกแค่นั้นป่ะ ส่งผลทำให้เดวิดโจนส์ครับโปรดิวเซอร์แล้วก็ผู้กำกับเกม GTA ครับ ได้ขอยกธงยื่นซองขาวขอลาออกจากบริษัทครับ โดยให้เหตุผลว่าการที่เกมมันออกมาไม่ดีแบบนี้เพราะเขาอะมีเวลาพัฒนาเกมน้อยมากเกินไปครับทุกคน แล้วทางค่ายก็เร่งให้เขาเนี่ยพัฒนาเกมออกมาให้แค่ทันเวลาส่งผลให้เกมออกมารู้สึกเลยว่า มันไม่ดีอะ หลังจากเกิดเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงขึ้นในองค์กรของ DMA Design ครับ Rockstar Games ก็ยังคงเชื่อมั่นในเกม GTA อยู่มาก พวกเขาก็เลยปรับแผนการพัฒนาเกมใหม่ครับ พร้อมกับแต่งตั้งให้แดนแล้วก็แซมเฮาเซอร์เนี่ยมาเป็นผู้ดูแลซีรีส์นี้เลย พวกเขามีความทะเยอทะยานสูงมากครับ ในการที่จะผลักดันให้ GTA เนี่ยมันดังขึ้นไปอีก โดยเริ่มต้นจากการที่ทำให้ตัวเกมครับ มันกลายเป็นรูปแบบ 3D เต็มตัวซะเลย ซึ่งนี่ครับเป็นสิ่งที่วงการเกมในยุคนั้นเนี่ยพยายามทำมาโดยตลอดครับ Grand Theft Auto 3 ครับ ถูกเปิดตัวขึ้นในปี 2000 ครับ โดยคราวนี้ครับทีมงานได้เอาแนวคิด GTA 1 แล้วก็ 2 เนี่ยมาปรับปรุงใหม่ครับ ผ่านการเล่าเรื่องโดยใช้ตัวละครเอกเป็นตัวดำเนินเรื่องราวภายในเกมครับ ควบคู่ไปกับ gameplay แบบ Open World เลย ที่เป็นเอกลักษณ์ของซีรีส์มาโดยตลอดครับ โดยตัวเกมเนี่ยกลับไปใช้ฉากหลังของ Liberty City หรือว่า New York City อีกครั้งหนึ่งครับ โดยหวังว่ามันจะเป็นยุคใหม่ของ GTA ภายใต้การนำของแดนแล้วก็แซมเฮาเซอร์ครับ พวกเขาเนี่ยได้เรียนรู้สิ่งที่มันผิดพลาดนะฮะจากเกมภาคก่อนๆ GTA 3 ครับถูกพัฒนาภายใต้แนวคิดของเกมในรูปแบบ Crime Simulation Game ครับอย่างเต็มตัวเลย และนี่เป็นครั้งแรกครับที่ทีมงานทุกคนครับเห็นตรงไปในทิศทางเดียวกัน ส่งผลให้เกมครับถูกพัฒนาออกมาได้อย่างรวดเร็ว และทุกคนก็มั่นใจมากๆว่านี่แหละมันจะออกมายอดเยี่ยมแน่นอน จนกระทั่งในงาน E3 2001 ครับ แน่นอนว่า GTA 3 ได้ถูกเอาไปโชว์ภายในงานครับ แต่ที่น่าแปลกคือคนส่วนใหญ่ดันไปสนใจเกม State of Emergency ครับ เกมแนว Action Shoot 'em Up ที่จัดจำหน่ายโดย Rockstar กันมากกว่าครับ แต่นั่นไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรครับ เท่ากับเหตุการณ์911 ที่เกิดเหตุการณ์ในปีนั้นพอดีเลย ส่งผลให้ทีมงานต้องปรับเปลี่ยนเนื้อหาภายในเกมกันใหม่เกือบทั้งหมดครับ มีการเซ็นเซอร์ฉากต่างๆ ลดความรุนแรงลงบ้าง รวมถึงกับการเอาตึก World Trade Center เนี่ยที่เป็นเป้าหมายของการก่อการร้ายออกจากเกมไปเลย แต่อย่างไรก็ตามครับ ทันทีที่เกมวางจำหน่ายในวันที่ 21 ตุลาคมปี 2001 ครับ โลกของวิดีโอเกมก็เปลี่ยนไปตลอดกาลครับ Grand Theft Auto 3 ครับ เป็น Action Adventure ในรูปแบบของ Open World ครับ ที่คราวนี้ตัวเกมได้นำเสนอขึ้นมาในรูปแบบของ 3D สักที โดยใช้มุมมอง Third Person นะครับ สิ่งที่แตกต่างจากภาคก่อนๆเลยก็คือ คราวนี้ตัวเกมจะขับเคลื่อนไปด้วยเนื้อเรื่องผ่านระบบ mission ครับ ที่ทำให้ผู้เล่นเนี่ยเข้าถึงตัวเกมได้มากขึ้นหน่อย พร้อมๆไปกับการเล่นแบบ free roam เลย ที่ผู้เล่นเนี่ยมีอิสระที่จะทำอะไรก็ได้ ตามที่ใจเราต้องการเลย สิ่งที่ GTA 3 นะครับนำเสนอออกมาได้ดีที่สุดก็คือโลกภายในเกมครับ ที่ดูมีชีวิตชีวา ทำให้ผู้เล่นเนี่ยรู้สึกดื่มด่ำและก็เข้าถึงโลกภายในเกมได้เป็นอย่างดีเลย ผมต้องบอกงี้ครับว่า GTA 3 ครับขายดีแบบเทน้ำเทท่าเลย แล้วก็ได้รับคำวิจารณ์จากสื่อวงการเกมไปในทิศทางที่ดีทั้งหมดเลยนะครับ โดยนี่คือการสร้างมาตรฐานใหม่สำหรับวิดีโอเกมในยุคนั้นเลยก็ว่าได้ครับ ด้วยความสำเร็จของ GTA 3 ครับ ส่งผลให้สื่อสังคมทั่วโลกเริ่มหันมาจับตามองครับ แล้วก็กลายเป็นประเด็นในสังคมมากมาย เรื่องที่ตัวเกมนะมีความรุนแรงสูงมากครับ มีข้อโต้แย้งหลายอย่างนะครับ ครั้งหนึ่งเนี่ยสื่ออย่าง GameSpy ครับให้รางวัลเกมที่น่ารังเกียจที่สุดแห่งปีให้กับเกมนี้ครับ พร้อมกับตั้งคำถามถึงความเหมาะสมในอุตสาหกรรมนี้ด้วย มีนักวิจารณ์สังคมหลายคนครับ พูดถึงความรุนแรงและการใช้ปืนภายในเกม ที่มันอาจจะเป็นตัวจุดชนวนความรุนแรงในชีวิตจริงก็ได้ครับ ความฉาวโฉ่ของ Grand Theft Auto 3 ครับ ส่งผลหลายอย่างต่อชื่อเสียงของเกมนี้เป็นอย่างมากเลยนะฮะ แต่มันก็ไม่ได้ทำให้การพัฒนาต้องหยุดชะงักแต่อย่างใดนะครับ หลังจากที่ความสำเร็จของ GTA 3 ทีมของ DMA Design เนี่ยก็ได้rebrand ใหม่เป็น Rockstar North ครับ แล้วก็กลายเป็นสตูดิโอพัฒนาเกมภายใต้ Rockstar Games อย่างเต็มตัวเลย โดยในเวลานั้นครับแดนเฮาเซอร์ครับได้ไฟเขียวต่อเนื่องเลยสำหรับภาคต่อทันทีให้กับ Grand Theft Auto Vice City ครับที่หยิบเอาทุกอย่างในภาคที่ 3 เนี่ยมาพัฒนาให้ดีมากกว่าเดิมครับ ภายใต้การนำแดนเฮาเซอร์เนี่ยที่ตัวเขาเองก็มีภาพในหัวอยู่แล้ว เต็มอกเลยว่าต้องการให้มันออกมาเป็นรูปแบบไหน GTA Vice City ครับได้เอาฉากหลังของเมืองไมอามี่ในยุค 80 ที่เต็มไปด้วยแสงนีออน เสียงเพลงที่สร้างบรรยากาศของยุคนั้นมาได้เป็นอย่างดีเลยครับ โดยสิ่งที่ทีมงานมุ่งให้เห็นความสำคัญเป็นพิเศษเลยก็คือการเล่าเรื่องของเกมครับ โดยเป็นครั้งแรกของซีรีส์ที่ตัวละครหลักจะสามารถพูดได้ครับ ไม่น่าเชื่อทำให้เราเนี่ยอินกับตัวละครมากมากขึ้นไปอีกเนาะแล้วก็ดื่มด่ำในโลกที่ตัวเกมนำเสนอมาให้ครับ GTA Vice City ครับประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยครับ แล้วก็เป็น GTA ภาคโปรดในใจหลาย ๆ คนเลย ในที่สุดเกมนี้ก็ได้สร้างปรากฏการณ์ทำให้นักพัฒนาค่ายอื่นนะครับหันมาสนใจเกมแนวนี้กันบ้างนะครับ จนเกิดสิ่งที่เรียกว่าเกมแนว GTA หรือว่า GTA Clone ขึ้นมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมอย่าง True Crime The Getaway Mafia The Simpsons Hit and Run แล้วก็อื่น ๆ อีกมากมายเลยครับ จากความสำเร็จของ GTA 3 ครับ แล้วก็ GTA Vice City แน่นอนครับว่าทาง Rockstar เองก็รู้ดีครับว่าเกมต่อไปพวกเขาอ่ะมันจะต้องเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมครับ พร้อมกับการลงทุนไปมากกว่า 10 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐครับ โดยพวกเขาเนี่ยตั้งเป้าหมายเอาไว้เลยว่า เกมนี้แหละจะเป็นการปฏิวัติเกมแนว Open World และคุณค่าของการทำเกมเลยทีเดียวครับ Grand Theft Auto San Andreas นะครับเป็นผลงานชิ้นเอกของ Rockstar เลย เอาจริงเป็นภาคโปรดของผมเลยนะฮะ คราวนี้เนี่ยตัวเกมได้หยิบเอาฉากหลังทั้ง 3 เมืองในชีวิตจริง มาเล่าเรื่องอย่าง Los Santos นะครับหรือว่า Los Angeles นี่แหละ แล้วก็มี San Fierro ครับจาก San Francisco แล้วก็ Las Venturas ด้วยจาก Las Vegas นี่แหละ พร้อมกับฉากในป่าภูเขาทะเล แล้วก็สถานที่สำคัญต่างๆ ภายในเกมที่จำลองเอามาจากชีวิตจริงได้อย่างดีมาก บอกได้คำเดียวโคตรดี GTA San Andreas นะครับดำเนินเรื่องในต้นยุค 90 นะครับ โดยนำเสนอเรื่องราวของกลุ่ม street gang ชาวผิวสี โดยผู้เล่นเนี่ยจะได้รับบทเป็นคาร์ลจอห์นสันนะครับ หรือว่า CJ ตัวเอกผิวสีคนแรก ๆ ของวงการเกมก็ว่าได้นะครับ ซึ่ง GTA San Andreas เนี่ยได้ยกระดับเกมของตัวเองขึ้นไปอีกขั้นนะครับ ตัวเกมนำเสนอระบบแบบ Statistic นะครับที่เป็นเหมือนค่าสถานะของตัวละคร ผู้เล่นสามารถเข้ายิมยกนู่นยกนี่เพื่อออกกำลังกาย เพิ่มพลังชีวิตของตัวเอง หรือจะออกไปวิ่งบ่อยๆ เพื่อเพิ่มค่า stamina สำหรับวิ่งได้นานขึ้น หรือแม้แต่จะเพิ่มค่า Sex Appeal ของตัวเองเนี่ยเพื่อให้สาวๆหันมามองแบบ ก็ทำได้ด้วยนะ โดยใน GTA San Andreas นะครับมีระบบของ Girlfriend หรือก็คือตัวเกมเนี่ยเปิดโอกาสให้คุณมีแฟนในเกมได้นั่นเองครับ โดยเราเนี่ยสามารถที่จะพาแฟนของตัวเราไปออกเดท กินข้าว ดูหนังฟังเพลง ก่อนที่จะเข้าไปดื่มกาแฟด้วยกันที่ห้องของแฟนสาวได้ ซึ่งนี่เองครับคือจุดเริ่มต้นของปัญหาที่ทำให้ Rockstar เนี่ยเกือบจะไปไม่รอดแล้วนะทุกคน เพราะ GTA San Andreas ครับถูกจัดเรทให้เป็นเกมแบบ Adult Only นะครับด้วยเหตุที่มีคนไปขุดไฟล์ แล้วก็พบว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเดิมทีเกมนี้จะเปิดโอกาสให้เรามีอะไรกับแฟนสาว พร้อมกับฉากมีเซ็กให้เล่นแบบสดๆเลย หรือจะเรียกว่ามันคือเกมโป๊เลยก็ว่าได้นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะครับ ถึงขนาดฟ้องลงฟ้องศาลกันเลยทีเดียว จนท้ายที่สุดแล้วครับทาง Rockstar เองเนี่ยก็เอาตัวรอดจากเหตุการณ์นั้นมาได้ครับ แล้วก็ GTA San Andreas ก็ออกมาวางจำหน่ายในปี 2004 ครับ พร้อมกับยอดขายถล่มทลายเลย แล้วก็ได้รับรางวัล Game of the Year จากสื่อหลาย ๆ สำนักในปีเดียวกันครับ GTA San Andreas ครับได้สร้างปรากฏการณ์ไปทั่วโลกจริง ๆ ครับ ตัวเกมนี้ได้รับความนิยมสูงมาก ๆ เรียกว่ามันคือเกมที่ทุกคนต้องเคยเล่น ผมเชื่อว่าใครดูคลิปนี้ต้องเคยเล่นจริง ๆ หรือเคยผ่านสายตากันมาบ้างแล้วแหละ ในปี 2006 ครับ Mod SAMP ครับ หรือว่า San Andreas Multiplayer ได้ถูกปล่อยออกมาครับ โดยมันคือ mod ที่สามารถเล่น GTA San Andreas ออนไลน์กับเพื่อนได้มาก สูงถึง 1,000 คนเลยเซิร์ฟเวอร์เดียวกันนะครับ แล้วมันก็มี game mode แปลก ๆ ออกมาให้มากมายเลย หนึ่งในนั้นก็คือโหมด Role Play ครับ ที่สามารถจำลองการใช้ชีวิตจริง ๆ โดยเราเนี่ยต้องสวมบทบาทใช้ชีวิต มีอาชีพ มีงานทำ ซึ่งแน่นอนว่าในไทยเองก็มีผู้เล่น SAMP แบบ Role Play อยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว ไหนใครเคยเล่น คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยซิ ในยุค 2000 ครับ Grand Theft Auto ได้สร้างชื่อเสียงทั้งดีและก็ไม่ดี พร้อมกับสร้างประวัติศาสตร์ที่ถูกจารึกไว้ในวงการเกมไปแล้วครับ หลังจากที่ Grand Theft Auto San Andreas ครับวางขายไปได้ไม่นานเลยนะ แฟนๆ หลายคนก็เริ่มถามหาภาคต่อของเกมนี้กันแล้ว แล้วมันก็ใช้เวลาอยู่นานหลายปีเลยทีเดียวครับ ในที่สุดครับ ปี 2008 Rockstar ได้ประกาศเปิดตัว Grand Theft Auto 4 ครับ เกมที่ใช้เวลาพัฒนายาวนานมากกว่า 4 ปีเลยครับ พร้อมกับ Engine ใหม่ของเกมนี้ ซึ่งแซมเฮาเซอร์ครับ ได้ออกมาพูดว่างานชิ้นเนี้ยเหมือนฝันร้ายเลย มีการใช้ทีมงานมากกว่า 1,000 ชีวิต ทีมงานหลากหลายคนนะฮะทำงานมากกว่า 12 ชั่วโมงต่อวันด้วย และไม่มีวันหยุดเลยครับ ซึ่งมันเป็นเกมที่เต็มไปด้วย passion ของทีม Rockstar อย่างมาก ทีมงานตัดสินใจที่จะใช้ชื่อภาคเป็นเลข 4 ครับ เพื่อต้องการสื่อให้ว่านี่แหละครับ คือยุคใหม่ของ GTA ได้เริ่มขึ้นแล้ว GTA 4 ครับ เป็นเกมที่ยกเครื่องเกมใหม่ทั้งหมดเลยครับ เริ่มจาก Engine ใหม่อย่าง Rockstar Advanced Game Engine หรือว่า Rage Engine นั่นเอง ที่กลายมาเป็น Engine ตัวขับเคลื่อนหลักของค่ายนะครับ พร้อมกับเป็นครั้งแรกเลย ที่เกมได้นำเสนอระบบของออนไลน์ Multiplayer อย่างเป็นทางการครับ GTA 4 ครับ ได้กลับไปใช้ฉากหลังเป็น Liberty City นะครับ หรือว่า New York City อีกครั้งหนึ่ง โดยคราวนี้ครับ เราจะได้รับบทเป็นนิโกเบริกครับ ทหารผ่านศึกชาวยุโรป ที่พยายามจะหลบหนีอดีต โดยลักลอบแอบเข้ามาอย่าง Land of Opportunity นะครับ ที่ Liberty City เพื่อหวังที่เขาเนี่ยจะได้ใช้ชีวิตใหม่ที่นี่ครับ ด้วยตัวเกมครับได้วางขายในปี 2008 นะครับ แล้วก็กลายเป็นเกมแรกของซีรีส์เลย ที่ได้รับคะแนนถึง 10 เต็ม 10 ครับ จากสื่อเกมหลายหลายสำนักเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสื่ออย่าง GameSpot หรือ IGN เป็นต้นเนาะ หลังจากความสำเร็จของ GTA 4 ครับ ทางทีม Rockstar Game เนี่ย ก็ได้ต่างไปลองทำอะไรใหม่ๆ ดูบ้างที่แตกต่างจากเดิมดูนะครับ ก็มี Red Dead Redemption ครับ เป็นผลงานชิ้นสำคัญเลย ที่เกิดจากการทดลองของทีมงาน เกมนี้ครับจะพาเราไปสู่ยุคคาวบอยเลย ขี่ม้าควงปืนในแบบฉบับของ Open World ตามฉบับ GTA เลยนะครับ หรือเกมอย่าง Max Payne 3 ครับ ที่เป็นเหมือนการโชว์เวอร์ชั่นใหม่ของ Rage Engine ที่ได้รับการพัฒนามาอีกขั้นแล้ว จนกระทั่งปี 2011 ครับ Grand Theft Auto 5 ครับ ได้ปล่อยตัวอย่างแรกออกมาในช่วงปลายปี 2011 ครับ ตัวผมนี่คือยังจำความรู้สึกตอนนั้นได้อยู่เลยอะพอตัวอย่างแรกเปิดปุ๊บใช่ไหมคือมันเป็นอะไรที่แบบว้าวมาก จนถึงตอนนั้นเนี่ยผ่านมา 12 ปีแล้วทุกคน ผมยังจำได้เลยว่าตอนที่เปิดตัวอย่างแม่งโคตร hype เลยว่ะ GTA 5 ครับเป็นโปรเจกต์ที่ทะเยอทะยานมากที่สุดเท่าที่ Rockstar เคยทำมาเลยครับ ตัวเกมนี้เริ่มเข้าสู่ช่วงพัฒนาตั้งแต่หลัง GTA 4 วางจำหน่ายครับ มีสมาชิกทีมมากกว่า 1,000 ชีวิตที่มีส่วนร่วมกับเกมนี้ครับ ทุกทีมภายใต้ Rockstar Games มีส่วนช่วยพัฒนากันทั้งหมดเลยนะครับ อีกทั้งยังเป็นการยกเครื่อง Red Engine เนี่ยใหม่ทั้งหมดเลย และที่สำคัญที่สุดเลยคือทีมงานทุกคนครับ คุ้นเคยกับเครื่องคอนโซลในยุคนั้นกันดีมากๆ ทั้ง PlayStation 3 แล้วก็ Xbox 360 นะครับ หลังจากที่ลองผิดลองถูกมาหลายเกมแล้ว GTA 5 ครับ จึงเป็นเกมที่รีดเอาประสิทธิภาพของเครื่องคอนโซลออกมาได้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้แล้วครับ คราวนี้ครับตัวเกมได้นำเสนอเรื่องราวของทั้ง 3 ตัวละครครับ ที่เราจะสามารถสลับไปมาได้ตลอดเลย ซึ่งเดิมทีแล้วครับแนวคิดนี้มาตั้งแต่ GTA San Andreas แล้วนะครับ แต่ด้วยข้อจำกัดของฮาร์ดแวร์จึงถูกปัดทิ้งไป คราวนี้ครับเกมได้กลับมาสู่ในยุคของเมืองลอสซานโตสหรือว่าลอสแองเจลิสอีกครั้งนะครับ พร้อมกับขยายขอบเขตออกไปมากกว่าเดิมเลย จึงทำให้เป็นเกม Open World ที่มีพื้นที่มีกิจกรรมให้สำรวจเยอะแยะมากที่สุดในโลกเลยครับ GTA 5 ครับมาพร้อมกับ Grand Theft Auto Online ครับ หรือมันก็คือโหมดออนไลน์ Multiplayer นี่แหละ ที่มาพร้อมกับตัวเกมหลักเลย ที่ในคราวนี้ครับ ผู้เล่นสามารถสร้างตัวละครของตัวเองขึ้นมา และก็เข้าไปร่วมทำกิจกรรมกับเพื่อนๆในลอสซานโตสกันแบบไร้ขีดจำกัด ถือว่าเป็นอะไรที่แฟนๆ หลายคนน่ะโอ้โห วาดฝันเอาไว้เลยอะ คือต้องบอกงี้ครับว่า Rockstar นั้นจริงจังกับโหมดออนไลน์เป็นอย่างมากเลยนะครับ จนถึงทุกวันนี้ครับ ก็ยังมีการปล่อยอัปเดต เพิ่มเนื้อหาใหม่ๆเข้าไปตลอดเลย จะเรียกว่ามันเป็นเนื้อหาหลักๆของ GTA 5 ก็ไม่ผิดครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับ มันก็สร้างความไม่พอใจให้กับแฟนๆ ส่วนหนึ่ง ที่ชอบเล่น GTA ในแบบ Single Player มากกว่า เพราะว่าเดิมทีแล้วเนี่ยก็มีข่าวออกมาว่า GTA 5 จะมี expansion สำหรับโหมด Single Player เข้ามา เช่นเดียวกับตอน GTA 4 ครับ ก็มีเช่นกันนะครับ แต่แผนก็ถูกพับไปหายไปเลย แล้วก็กลายมาเป็นอัปเดตสำหรับโหมดออนไลน์แทนนี่แหละ GTA 5 ครับ จากข้อมูลปี 2023 เนี่ยทำยอดขายรวมเกิน 190 ล้านชุดไปแล้วนะครับ ตัวเกมนี้ได้รับความนิยมสูงมากครับ แล้วก็กลายเป็นเกมสามัญประจำเครื่องของทุกบ้านไปแล้วด้วย และแน่นอนครับว่าจะไม่พูดถึงก็คงไม่ได้ครับ กับ mod อย่าง fivem ที่เป็นการเอาแนวคิดของ SAMP ครับมาอยู่ใน Grand Theft Auto 5 มันคือ mod ที่ออกแบบมาให้ผู้เล่นสามารถเล่น multiplayer กับเพื่อนๆได้ครับ โดยที่จะมาพร้อมกับ game mode แปลกๆครับ แล้วแต่คนเลยที่จะออกแบบมา และแน่นอนครับว่าโหมด Roleplay นั้นก็ยังคงได้รับความนิยมสูงที่สุดเช่นเคยครับ fivem ครับมีบทบาทสำคัญกับ Grand Theft Auto 5 เป็นอย่างมากเลยนะครับ โดยเฉพาะการเล่นของ Roleplay นั้นเนี่ยก็ได้รับความนิยมมาก ไม่ใช่แค่คนไทยเล่นนะ แต่ทั่วโลกก็คือสนใจกับโหมดการสวมบทบาทมากๆเลยนะครับ ซึ่งเราเนี่ยต้องยอมรับกันตามตรงว่าบางทีเนี่ยการเล่นแบบเนี้ยมันก็มีความสนุกในตัวของมันเองอยู่ไม่น้อยแหละและด้วยเหตุนี้ครับทาง Rockstar ก็เลยเข้าซื้อทีมพัฒนา fivem ไปซะเลยครับ ให้มันจบๆไป และไม่แน่ครับว่าในอนาคตเนี่ยเราอาจจะได้เล่น GTA Roleplay ออกมาแบบจริงจังเลยก็ว่าได้ครับ เป็นไงบ้างทุกคนครับ ได้ดูตัวอย่างใหม่ของ GTA ใหม่ภาค 6 ล่าสุดตรงนี้นะครับ โอ้โห บอกเลยว่าภาพสวยมาก ตื่นเต้นเลยนะครับ ใครที่ได้เห็นแล้วเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเราจะอยู่ในเมืองของ Vice City ใช่ไหมที่แต่ก่อนเนี่ยก็จะเป็นแค่เมืองจำลองของไมอามี่แต่ว่าครั้งนี้เขาหยิบยกทั้งฟลอริดามาให้เลยนะครับผม ถ้าดูตัวอย่างแล้วมาคอมเมนต์กันหน่อยสิว่า hype กันไหมรอคอยกันไหมน่าจะสนุกน่าดูนะครับ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ โดยยอดรวมของแฟรนไชส์ GTA ครับ นับรวมทุกภาคขายได้มากเท่าไหร่รู้ไหม 410 ล้านชุดเข้าไปแล้วครับ โคตรเยอะเลยทุกคน ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่า Grand Theft Auto นั้นเนี่ยกลายเป็นเหมือนจอกศักดิ์สิทธิ์แล้วของวงการเกม ทุกครั้งที่มีการเปิดตัวภาคใหม่ หรือมีข่าวใดๆที่เกี่ยวข้องกับเกมนี้มันจะมักกลายเป็นปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่ตลอดจริงๆ กับเกมที่ครองใจหลายๆ คนไปนะฮะ เกมที่ดูเหมือนว่าจะคงอยู่ในวงการเกมไปอีกยาวนานเลยครับ และสุดท้ายครับเรามาพูดถึง 5 เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับ Grand Theft Auto กันดีกว่าครับ 1 ครับ Grand Theft Auto หรือที่หลาย ๆ คนชอบเรียกกันว่าเกมขโมยรถ แท้จริงแล้วเนี่ยคำว่า Grand Theft Auto มันก็เป็นคำที่ใช้ในสหรัฐอเมริกานะครับสำหรับความผิดทางอาญาในข้อหาขโมยรถจริง ๆ ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะเรียกว่าเกมขโมยรถมันก็ไม่ผิดครับ 2 ครับ Grand Theft Auto 5 ครองสถิติ Guinness World Record สำหรับผลิตภัณฑ์ความบันเทิงที่ขายเร็วที่สุด สร้างยอดขายได้มากกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์ภายในเวลาเพียงแค่ 3 วันเท่านั้นหลังจากเปิดตัวครับ 3 ครับ Tommy Vercetti นะครับเป็นตัวละครหลักที่เราได้เล่นในภาค Vice City เนี่ยเป็นตัวละครหลักตัวเดียวครับที่ไม่เคยสบถ F word ออกมาเลยสักครั้งเดียวครับ 4 ครับ ใน GTA 3 นั้นเราสามารถเล่นในมุมกล้องคลาสสิก top down แบบ 2 ภาคแรกได้ แถมยังทำออกมาได้ดีมาก ๆ ด้วยครับ 5 ครับ ครั้งหนึ่งชาว modder นามว่าโทสครับ ได้รับเงินจาก Rockstar 10,000 ดอลลาร์สหรัฐ เพื่อตอบแทนที่ช่วยหาวิธีแก้บั๊กการโหลดเกมที่ช้ามาก ๆ ให้ครับ และทั้งหมดนี้ครับคือที่มาทั้งหมดของเกมในตำนานอย่าง Grand Theft Auto นะครับ ถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Thailand Game Show ทุกคนด้วยในนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นประวัติอะไรคุณอยากได้ประวัติอะไรคุณคอมเมนต์มาเลย วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ